Hi นะคะทุกคนอยู่กับชาในช่อง pepperchacha นะคะ วันนี้เนี่ยชาชามีข่าวตื่นเต้นจะมาบอกนะคะ ก็คือช่อง pepperchacha นะคะ ตอนนี้มี Membership แล้ว Membership คืออะไรนะคะ ก็คือการเป็นสมาชิกของช่องอาชานั่นเองนะคะ ก็คือช่อง pepperchacha ค่ะ Membership ของช่องอาชานะคะ รายเดือนเดือนละแค่ 20 บาทเท่านั้นทุกคน ตอนนี้นะคะชาชาก็มี Membership 1 level นะคะ มีชื่อว่า Zoo Keepers นะคะ หรือว่าเป็นคนที่ช่วยดูแลสวนสัตว์นะคะ ก็คืออาชาเนี่ยเลี้ยงสัตว์เยอะมากๆนะคะ แล้วก็ทำคลิปเกี่ยวกับสัตว์เยอะมาก ก็เลยอยากจะให้ทุกคนนะคะ กลายมาเป็น Zoo Keepers เป็นเพื่อนอาชากันนะคะสำหรับใครที่จอยนะคะ หรือว่าสมัครสมาชิกเป็น Zoo Keeper ของช่องอาชานะคะ ก็จะมีสิทธิพิเศษนะคะ 2 อย่างด้วยกันค่ะ สิทธิพิเศษอันแรกนะคะ ก็คือปกติเนี่ยชาชาก็อัพคลิปทุกอาทิตย์อยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าจะมีคลิปนะคะ เดือนละ 1 คลิปที่อาชาจะ shout out นะคะ ก็คือ random นะคะ เลือก member ของอาชามาแล้วก็พูดชื่อเขานะคะ ออกในคลิปเลยว่าขอบคุณมากๆนะคะ คืออาชาเนี่ยอยากจะให้ member ทุกคนเนี่ยได้รับการ notice จากอาชาเพราะจริงๆอาชาก็เห็นชื่อทุกคนนะคะ perks ที่ 2 นะคะ หรือว่าสิทธิพิเศษที่ 2 ก็คือเราจะมี live chat กันเดือนละ 1 ครั้งนะคะชาชาเนี่ยก็จะมาแชทกับทุกคนนะคะ โดยอาชานะคะก็จะนัดวันเวลานะคะ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้เตรียมพร้อมมาเตรียมแชทด้วยกันค่ะ ฮัลโหล ก็อีกหนึ่งอย่างนะคะที่ฉันเนี่ยตื่นเต้นมากๆ อยากจะให้ทุกคนเห็นมากๆนะคะ นั่นก็คือ loyalty badge นะคะ หรือว่าเป็นป้ายนั่นเองนะคะ คือถ้าใครนะคะเป็นสมาชิกชาเนี่ย1เดือนนะคะก็จะได้อันนี้ อันนี้คือไข่ค่ะทุกคนนะชาเป็นคนออกแบบเองนะคะแอบงงว่าไข่จะกลายเป็นอะไรนะคะ ไข่จะกลายเป็นติ้งอาบูบูค่ะทุกคนอาบูบูจะเริ่มออกจากไข่มานะคะ ถ้าทุกคนเนี่ยเป็น membership ชาครบ 1 เดือน แต่ว่าอาบูบูก็จะยังเป็น baby นะคะ เพราะว่ายังมีเปลือกไข่ติดอยู่ที่หัวนะคะ step ต่อไปนะคะ เมื่อเป็น member ครบ 2 เดือนนะคะอาบูบูเนี่ยก็จะไม่มีเปลือกไข่บนหัวแล้ว เพราะว่าเริ่มโตกำลังจะออกมาจากไข่แล้วค่ะ step ต่อไปนะคะ ถ้าเป็น member นะคะครบ 6 เดือนนะคะอาบูบูจะออกมาจากไข่แล้วก็จะมายืนได้แล้วค่ะ เขาจะถือกล้วยด้วยนะคะ น่ารักมาก step ต่อจาก 6 เดือนก็คือ 1 ปีนะคะ ทุกคนจะเห็นได้เลยนะคะ ว่าตอนนี้อาบูบูจะเริ่มมีขนหูสีขาวออกมาแล้วนะคะ นั่งกอดเข่านะคะ แล้วก็มีกล้วยอยู่บนหัวด้วยนะคะ step สุดท้ายก็คือ 2 ปีนะคะ ทุกคนนานมากๆ แต่ถ้าทุกคนเนี่ยอยู่จนครบ 2 ปีนะคะอาบูบูเนี่ยก็จะทำแบบนี้ด้วยนะคะ ก็นี้นะคะคือสิ่งที่น่ารักมากๆที่อาชาทำแล้วก็แบบเฮ้ยอยากให้ทุกคนเนี่ยได้มีอาบูบูนะคะ อยู่ข้างหลังชื่อนะคะ เพราะว่าสมมติถ้าเป็นสมาชิกนะคะ จะมีพวกนี้เนี่ยติดอยู่ข้างหลังชื่อแบบชัดเจนเลยนะคะ ก็จะเด่นออกมามากๆนะคะ เวลาชาอ่านคอมเมนต์เนี่ยก็จะเห็นเลย เท่านั้นยังไม่พอนะคะชาชาก็ได้ออกแบบอีโมจินะคะ ให้ member เนี่ยมาใช้กันค่ะ ก็จะมี 3 ตัวนะคะ ตัวแรกนะคะก็คือ love นั่นเองนะคะ เป็นแบบว่าเหมือนรัก อุ้ยชอบจังเลยอะไรแบบนี้นะคะ แบบที่ 2 นะคะก็คือว้าวก็คือแบบตกตะลึงนะคะ แบบสุดท้ายก็คือ oh my god นะคะ ก็จะมีแบบว่าเครื่องหมายตกใจด้วยนะคะ ก็ตั้งใจออกแบบมากอยากให้มันน่ารักที่สุดนะคะ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยอยากจะมาเป็น member นะคะ คือจริงๆต้องบอกเลยนะว่าชาชาไม่ได้แบบตั้งใจทำ membership เนี่ยเพื่อจะมาเอาเงินจากทุกคนให้อาชาเอง ชาตั้งใจจะหาเงินค่าขนมนะคะ ให้สัตว์ทั้ง 8 ตัวที่บ้านของอาชานะคะ ก็คืออาชาเนี่ยอยากให้ทุกคนนะคะ ที่เอ็นดูสัตว์ของอาชาเนี่ยได้มีแบบส่วนร่วมเหมือนซื้อขนมให้เขาอะไรแบบนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนล่วงหน้าเลยนะคะ ถ้าใครอยากจะมาเป็น member นะคะ ก็รีบสมัครได้เลยนะ จะได้มาเลี้ยงอาบูบูกันนะคะ มีอาบูบูติดอยู่ท้ายชื่อด้วย โอเคค่ะ เราเจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยววันอาทิตย์นะคะ ลงคลิปเหมือนเดิมนะคะ 11 โมงเจอกันค่ะ อย่าลืม sub นะ อย่าลืม join member ด้วยนะคะ บ๊ายบาย